ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเล เป็นที่อยู่อาศัยของเด็กหนุ่มสองคน นามว่าวายุ เด็กหนุ่มผู้ร่าเริง เปี่ยมล้นไปด้วยพลัง และตะวัน เด็กหนุ่มผู้เงียบขรึม อ่อนโยน ทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ พวกเขาเติบโตมาด้วยกัน พวกเขาเล่นด้วยกัน พวกเขาผ่านร้อนและผ่านหนาวมาด้วยกัน วายุมักจะชวนตะวันออกไปเล่นและผจญภัย ทั้งเล่นน้ำทะเล ล่าแมงกระพรุน ปีนต้นไม้ หาปลา ตะวันจะคอยตามวายุไปอย่างเงียบๆ คอยช่วยเหลือเมื่อวายุต้องการเสมอ ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาบนผืนทราย วายุและตะวันมักจะนั่งคุยกัน พวกเขาทั้งคู่ได้แบ่งปันเรื่องราว ความฝัน ความกลัว วายุจะเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เขาประสบพบเจอมา และตะวันจะคอยรับฟังอย่างตั้งใจจริง นี่ ตะวัน แกอยากเป็นอะไรอะ เมื่อเราโตขึ้นไป วายุถามออกมา ตะวันนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ฉันอยากเป็นนักเขียนน่ะ ฉันอยากเขียนเรื่องราวต่างๆ ให้มีคนอ่าน วายุยิ้มกว้าง เฮ้ย เจ๋งไปเลยอ่ะ แล้วฉันจะขี่ม้าขาวไปรับเจ้าหญิงมาแต่งงานกับแกนะ ตะวันหัวเราะ บ้าจริง แกเนี่ยเพ้อฝันเก่งแล้วเนี่ย ทั้งคู่หัวเราะกันอย่างมีความสุข ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องมิตรภาพอันบริสุทธิ์ของพวกเขา วันหนึ่ง วายุตัดสินใจออกเดินทางไปยังเมืองใหญ่เพื่อตามหาความฝันของเขา เขาอยากเป็นนักดนตรี เล่นเพลงให้ผู้คนได้รับฟัง ตะวันไม่ได้รู้ข่าว เขาเองรู้สึกใจหายมากๆ แต่ว่าเขาก็เข้าใจดีถึงความฝันและความตั้งใจของวายุ นี่ สัญญานะ ว่าแกจะกลับมาหาฉันนะ ตะวันเอ่ย วายุโอบกอดตะวัน สัญญาดิวะ ฉันสัญญาว่าฉันน่ะจะกลับมาหาแกแน่นอน วายุจากไป ทิ้งตะวันไว้เพียงลำพัง ตะวันยังคงนั่งใต้แสงจันทร์ คิดถึงวายุ เขารู้ว่ามิตรภาพของพวกเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หลายปีต่อมา วายุประสบความสำเร็จ เขากลายเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียง เล่นเพลงให้ผู้คนฟังทั่วโลก แต่เขาก็ไม่เคยลืมมิตรภาพของเขา ในที่สุดวันหนึ่ง วายุก็กลับมาที่หมู่บ้าน เขาไปหาตะวัน ตะวันดีใจมาก ทั้งคู่กอดกันด้วยความคิดถึง แกไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ตะวัน วายุพูด แกเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ยังคงร่าเริง เหมือนเดิมเลยนะ ตะวันตอบ ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่อง มิตรภาพของพวกเขาทั้งคู่ อบอุ่นและแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม วายุและตะวันนั่งคุยกัน แบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาในชีวิต นี่ เพลงนี้ฉันแต่งให้แกนะ วายุหยิบกีตาร์ขึ้นมา เขาแต่งเพลงเกี่ยวกับมิตรภาพของพวกเขา เพลงนั้นไพเราะกินใจ ตะวันน้ำตาคลอออกมาด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณนะ วายุ ตะวันเอ่ย เราเป็นเพื่อนกันนี่นะ วายุยิ้ม ใต้แสงจันทร์ มิตรภาพของวายุและตะวันยังคงสว่างไสว เป็นมิตรภาพอันบริสุทธิ์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป